หนองคาย เมืองแห่งพญานาค เมืองที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับเรื่องของพญานาคมากมาย ห่างจากตัวเมืองหนองคายไปทางอำเภอโพนพิสัย ราว 2-3 กิโลเมตร มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ผู้คนนิยมไปเยือนกัน ทั้งในและนอกเทศกาลบั้งไฟพญานาคก็คือศาลาแก้วกู่ หรือวัดแขก คำว่ากู่ ในศาลาแก้วกู่นั้น มีความหมายว่ากุฏิหรือศาลา เพราะฉะนั้นคำว่าศาลาแก้วกู่ จึงเป็นคำซ้อนที่มีความหมายว่าศาลาแก้วนั่นเอง สร้างขึ้นโดยการนำของปู่บุญเหลือ สุรีรัตน์ ท่านเป็นนักพจน์ผู้ทรงศีล เคร่งวิปัสสนา ซึ่งเป็นคนประเทศลาว ประวัติชีวิตและผลงานอัศจรรย์ของท่านนั้น ได้บันทึกไว้ในหนังสือศาลาแก้วกู่ ฉบับพ.ศ. 2540 โดยมีเนื้อหาว่าพี่สาวคนโตของท่าน ที่ชื่อว่านางคำปิว ได้แต่งงานกับสามีคนไทย และได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดหนองคายได้ระยะหนึ่ง คืนหนึ่งได้ฝันว่ามีชีปะขาวได้นำนาคมรกตมามอบให้ แต่บอกว่าอีก7 เดือนค่อยไปรับมาเป็นของตน ต่อมาแม่ได้ตั้งท้องลูกคนที่7 ซึ่งขณะนั้นแม่อยู่ในวัยสูงอายุและหมดประจำเดือนไปแล้ว และคลอดเมื่ออายุครรภ์ได้7 เดือน ทุกคนจึงเชื่อว่าเป็นไปตามนิมิตในฝัน นางคำปิวและสามีจึงไปรับน้องชายมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่แรกเกิด พออายุได้6 ขวบ นางคำปิวเสียชีวิตลง สามีนางคำปิวมีภรรยาใหม่ เด็กชายเหลือจึงกลับไปอยู่กับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด แต่มักขัดขวางห้ามปรามผู้ใหญ่ในทางบาปต่างๆ จึงไม่เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้อง เมื่ออายุครบ 12 ปี ทนความกดดันรอบข้างไม่ไหว จึงหนีออกจากบ้าน รอแรมไปจนพบสำนักอาสมแก้วกู่ ในเขตแดนลาว และได้ฝากตัวศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรม อยู่กับพระมุนีที่นั่น จนอายุครบ 20 ปี พระมุนีจึงให้ออกจากสำนัก ไปจาริกแสวงบุญ โปรดญาติโยมทั้งใกล้และไกล บำเพ็ญเพียรอยู่ในสมณพราหมณ์ เมื่ออายุ 30 ปี จึงได้กลับมาปฏิบัติตอบแทนคุณ ในวาระสุดท้ายของชีวิตพ่อแม่ ก่อนที่ทั้งสองจะสิ้นบุญไป ได้มอบที่ดิน 8 ไร่ ที่บ้านเชียงควร เมืองท่าเดื่อ นครเวียงจันทร์ ไว้เป็นมรดก ปีพ.ศ. 2513 ปู่เหลือได้พัฒนาที่ดินดังกล่าว สร้างเป็นปูชนียสถานเทวาลัยอย่างยิ่งใหญ่ ชื่อว่าสวนพระ หรือวัดเชียงควร บรรดาลูกศิษย์ในภาคพื้นยุโรปและเอเชีย ต่างเลื่อมใสมาก แต่เมื่อเกิดเหตุวิกฤตในราชอาณาจักรลาว โดยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ.
2518 ปู่เหลือจึงพาลูกศิษย์ข้ามโขงมา และรวมกันจัดตั้งเป็นพุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย โดยมีกรมการศาสนารับรองให้ในปีพ.ศ. 2519 ต่อมาในปีพ.ศ. 2520 บรรดาศิษย์ได้จัดซื้อที่ดินราว 42 ไร่ ในเขตบ้านสามัคคี ตำบลหาดคำ มอบให้เป็นที่ตั้งสำนัก ปู่เหลือได้สร้างอุทยานนี้ถัดจากสวนพระ แต่ท่านได้สร้างให้อุทยานแก้วกู่นี้ มีงานที่มีความวิจิตรและยิ่งใหญ่กว่า ที่เคยสร้างที่ประเทศลาว ต้นปีพ.ศ. 2527 ปู่เหลือถูกใส่ความ และมีผู้ไปแจ้งตำรวจ ตั้งข้อหาฉกรรจ์ ต้องอยู่ในเรือนจำจนถึงปลายปี 2529 เมื่อออกมาแล้ว ก็สร้างเทวรูปอีกมากมาย มีทั้งเล็กและใหญ่ และมีทั้งขนาดที่สูงถึงตึก 10 ชั้น รวมทั้งหมดประมาณ 200 กว่าชิ้น รูปปั้นทั้งหมดมีเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ตามตำนานความเชื่อในพราหมณ์ ฮินดู และคริสต์ และมีงานประติมากรรมบางส่วน ซึ่งได้จำลองเอาเหตุการณ์จากวรรณคดีสุภาษิตโบราณ หรือนิทานพื้นบ้าน นำมาจัดสร้างแสดงไว้เช่นกัน เช่นพระพุทธรูปปางนาคปก พระอิศวรพระอุมา พระพิฆเนศ รามเกียรติ์ เป็นต้น โดยงานประติมากรรมเหล่านี้จะมีคำอธิบายทั้งภาษาไทยอีสาน และภาษาไทยภาคกลาง บอกเล่าถึงเรื่องราวซึ่งเกี่ยวข้องกับชิ้นงานนั้นๆ สลักเอาไว้บริเวณส่วนฐาน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อ่าน ได้ศึกษาทำความเข้าใจ รวมถึงจำนวนวันที่ก่อสร้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก รูปปั้นบางชิ้น ใช้เวลาการสร้างน้อยมาก ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ และที่แปลกเข้าไปอีก คนที่ออกแบบคือปู่เหลือ โดยที่ท่านไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ หรือสถาปัตยกรรม เวลาท่านจะสร้างอะไร ท่านจะเขียนและออกแบบไว้ที่พื้นดิน และเรียกลูกศิษย์มาช่วยดู โดยก่อนที่จะสร้างก็ต้องมีการนั่งทางใน และต้องนั่งชานขอเบื้องบน ว่าจะสร้างสิ่งนี้ เบื้องบนก็จะบอกว่าให้สร้างตรงนี้ สร้างและขุดลึกลงไปกี่เมตร ถึงจะเจอชั้นหิน โดยที่ไม่ต้องฝังตอหม้อ หรือเหล็กอะไรเลย พอสร้างเสร็จก็มีบวงสรวงในปางที่ใหญ่ๆ เพื่ออัญเชิญเทพลงมาสถิต รูปปั้นแรกที่ปู่เหลือเริ่มสร้างก็คือ พระอิศวรและพระอุมา ซึ่งตำนานความเชื่อท่านเป็นผู้สร้างโลก ใช้เวลาสร้างเพียง 18 วัน โดยมีนัยยะคือ เพื่อเอาไว้ปกครองรูปปั้นอื่นๆ ในเทวาลัยนี้ เพื่อไม่ให้มีอาถรรพ์นั่นเอง รูปปั้นแต่ละรูปที่ท่านออกแบบมา ถ้าลองมองดู ก็จะรู้สึกว่ามีความน่ากลัวและความลึกลับซ่อนอยู่ และยิ่งทำให้น่าขนลุกคือ เมื่อต้นปี 2549 เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ เจ้าลาวและชายาที่มีเชื้อพระวงศ์ถูกลอบสังหารในขณะที่มาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ ส่วนคำสอนและปริศนาธรรมที่จารึกไว้ตรงฐานแต่ละองค์แต่ละปางนั้น จะอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก จะเขียนเป็นเหมือนเป็นสตอรี่เรื่องเล่า จะเป็นคำสอนมาจากวรรณคดีของธรรมที่เขียนไว้ในใบลาน เพื่อให้คนอ่านเข้าใจมากยิ่งขึ้น ไฮไลท์ของเทวรูปทั้งหมดจะอยู่ที่พระปางนาคปกที่มีความสูงถึงตึก10 ชั้น เป็นพระประจำวันของวันเสาร์ตรงกับวันเกิดของปู่เหลือ ใช้เวลาสร้าง 5 เดือน 7 วัน และที่เป็นตำนานเรื่องเล่ายิ่งกว่า คือรูปปั้นเจ้าแม่นาคี มีอยู่ช่วงหนึ่ง กระแสละครนาคีมาแรงมาก แม้ละครจะลาจอไปหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคงมีการพูดถึง โดยเฉพาะฉากจบของละครเรื่องนี้ ที่มีช่วงนางเอก คือเจ้าแม่นาคี มีร่างส่วนบนเป็นมนุษย์ ส่วนล่างเป็นพญานาคนั้น จะมีลักษณะคล้ายกับรูปปั้นนี้ ที่มีขนาดความยาวประมาณ 24 เมตร ส่วนบนเป็นมนุษย์ ส่วนล่างทอดยาวเป็นพญานาคี มีบริวารคอยดูแลปกป้องอยู่ตามร่าง นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชม ต่างก็ตื่นเต้น และเชื่อว่านี่คือเจ้าแม่นาคีตามละครจริงๆ โดยรูปปั้นเจ้าแม่นาคี แท้จริงแล้ว คือรูปปั้นของพระเจ้าย่าทวดแอไข่ ราชินีของนาคพิภพ ตามวรรณคดีของภาคอีสาน ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ระหว่างคนกับนาค ซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้ก็มีส่วนคล้ายคลึงกับบทละครเรื่องนาคีอย่างมาก ใต้ฐานรูปปั้นนี้มีการสลักไว้เป็นเรื่องราวว่า เทวาลัยปางนี้ คือพระเจ้าย่าทวดแอไข่ เป็นราชินีของนาคพิภพ ตามวรรณคดีกล่าวว่า ตอนที่พระนางแอไข่กับขุนเทืองผู้เป็นมนุษย์ ได้ลักลอบสมสู่กัน ที่อุทยานสวนดอกไม้ จากนั้นพระนางแอไข่ได้นำขุนเทืองออกจากอุทยานสวนดอกไม้ ไปยังนาคพิภพ ซึ่งตามกฎมนเทียนบานของนาคพิภพแล้ว มนุษย์กับนาคจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ดังนั้นพระนางแอไข่จึงนำเอาขุนเทืองไปซ่อน ในปางปราสาทของเขาพระสุเมน อันเป็นที่ตั้งของสวรรค์ดาวดึงส์พิภพ พระนางแอไข่ได้พะเนาพะนออยู่กับขุนเทืองนานเป็นเวลา7 ปี 7 เดือน 7 วัน จนทำให้พระนางแอไข่ลืมลงไปเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์ ดังนั้นดินฟ้าอากาศก็เกิดอาเพศ เกิดความแห้งแล้ง จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วทั้ง3โลก จากนั้นพระนางแอไข่จึงได้สำนึกตน รู้ว่าพระนางทำผิดกฎมนเทียนบานของ3โลก พระนางแอไข่ได้บอกความจริงต่อขุนเทือง และพระนางแอไข่จึงลงมาเล่นน้ำ และยังได้สั่งขุนเทืองไว้ว่า อย่าได้เปิดหน้าต่างหรือเปิดประตูมาดูตอนที่พระนางแอไข่เล่นน้ำพอสั่งแล้วพระนางพร้อมบริวารก็ได้แห่ไปเล่นน้ำพื้นดินเบื้องล่างเสียงตีน้ำดังตูมตูมดังสะเทือนไปทั่วแดนขุนเทืองได้ยินเสียงเลยเปิดประตูหน้าต่างมองดูจึงรู้ว่าพระนางแอไข่เมียตนเป็นนาคตามวรรณคดีของภาคอีสานมาจนทุกวันนี้ปู่เหลือได้ล้มป่วยและต่อมาได้เสียชีวิตลงในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2539 โดยก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้ว่าห้ามเผาร่างเด็ดขาดและก็ไม่ให้ทำบุญด้วยเพราะว่าเจตนาก็คืออยากจะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารคือไม่อยากเกิดแก่เจ็บตายอีกแล้วร่างของท่านที่ไม่เน่าเปื่อยจึงถูกเก็บไว้ในพระอบแก้วซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของอาคารสำนักพุทธศาสนาแก้วกู่เทวสถานภายใต้แนวคิดว่าทุกศาสนาสามารถอยู่รวมกันได้และให้เป็นสถานที่แทนดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงเมื่อเข้าไปข้างในเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนเทพศักดิ์สิทธิ์เพราะเต็มไปด้วยเทวาลัยต่างๆด้วยศิลปะปูนปั้นที่ให้ความรู้สึกตึงใจอีกทั้งมีความน่าเกรงขามและน่าเคารพอย่างน่าสะพรึงกลัวและมีพลังทุกจุดเหมือนมีชีวิตและความรู้สึก